บ้านหนองสาหร่ายใหม่ หมู่ที่ 3 ตำบลคลองทราย อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร ได้นำแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน ที่เห็นถึงความสำคัญในการบริหารจัดการเงินทุนในชุมชนให้เป็นเอกภาพ มาดำเนินงานในการบูรณาการ เชื่อมโยงการบริหารจัดการเงินทุนในชุมชน จากกองทุนต่างๆ เช่น กองทุนหมู่บ้าน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกองทุนกขคจ และกองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จึงดำเนินงานขับเคลื่อน และจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองสาหร่ายใหม่ขึ้น เมื่อเดือนตุลาคม 2563 เพื่อสร้างความตระหนักในการใช้จ่ายเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีเป้าหมายหลักคือ บริหารจัดการหนี้สู่ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา เพื่อสามารถแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนจนสามารถลดหนี้ ปลดหนี้ และหมดหนี้ได้ในที่สุด ขั้นตอนการทำงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองสาหร่ายใหม่ 1. ประชุมเพื่อขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน 2. คัดเลือกคณะกรรมการซึ่งมาจากทั้ง 3 กองทุนด้วยกัน และ 3. จัดทำระเบียบข้อบังคับจากสมาชิกทั้ง 3 กองทุน กระทั่งได้แนวทางในการดำเนินงานดังนี้ คัดเลือกครัวเรือนเป้าหมายที่เป็นหนี้ 30 ครัวเรือน เพื่อเข้าสู่กระบวนการบริหารจัดการหนี้ให้คงเหลือเพียง 1 ครัวเรือน 1 สัญญา โดยมีหลักเกณฑ์ให้สมาชิกต้องออมร้อยละ 1 บาทจากยอดที่กู้ไป เพื่อสร้างความมั่นคงในการออม มีการติดตามประเมินผล 30 ครัวเรือนเป้าหมาย ต่อมาในปี 2564 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร ได้สนับสนุนงบประมาณกิจกรรม สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ ซึ่งเป็นงบประมาณในการดำเนินงานให้กับหมู่บ้านหนองสาหร่ายใหม่ จำนวนเงิน 55,500 บาท จากนั้นคณะกรรมการได้คัดเลือกสมาชิกที่หัวไวใจสู้ จากครัวเรือนเป้าหมาย 30 ครัวเรือน ที่มีความพร้อมและความต้องการในการทำอาชีพเสริม เพื่อสามารถลดหรือปลดหนี้ได้ ทั้งนี้สมาชิกที่เสนอโครงการจำนวน 3 โครงการประกอบด้วย โครงการเลี้ยงตะพาบน้ำ โครงการเลี้ยงหนูใหญ่ และโครงการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จึงได้พิจารณาตามความต้องการของครัวเรือนดังกล่าว ที่เสนอโครงการเข้ามา และได้มีการติดตามสนับสนุนทั้ง 3 ครัวเรือน ให้นำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ จากผลการดำเนินการที่ผ่านมา ครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ครอบครัวของนายวิรัตประภายพัก เกษตรกรผู้เลี้ยงตะภาพน้ำ และครอบครัวของนายสุกเกษมไทยตรง เกษตรกรผู้เลี้ยงหนูใหญ่ เดิมมีหนี้สินจากการกู้ยืมเงินไปประกอบอาชีพทำสวนมะม่วง เมื่อประสบปัญหาด้านการตลาดทำให้มีหนี้สินเพิ่มขึ้น ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด จากการนำเงินภายใต้กิจกรรมสำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ไปใช้ตามวัตถุประสงค์ กระทั่งประสบความสำเร็จนำเงินจากการประกอบอาชีพดังกล่าว กลับมาใช้หนี้ได้ และส่วนหนึ่งเหลือไว้เพื่อออม เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและความมั่นคงให้กับสมาชิกในครัวเรือน ผลสำเร็จของสมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองสาหร่ายใหม่ ทั้ง 30 ครัวเรือนนี้ มีความตระหนักในพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินและออมเงิน กระทั่งทำให้มีรายได้เพิ่ม นำเงินกลับมาใช้หนี้ได้ตามสัญญา อีกทั้งยังเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนในชุมชน จนสามารถทำให้ลดปลดหนี้ได้ในที่สุด
สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้